สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวนะครับผมวันที่ 23 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ผมให้ 7 เนาะ ไม่มานะครับผมนะผมเน้น ผมเน้นปกตินะ50 VIP 50 ไม่มี 7 มานะครับผม เมื่อวานนี้หลุดนะครับขอโทษขออภัยด้วยครับผมนะเข้าได้แค่ งวดเดียวแล้วก็หลุดอีกแล้ว ไม่เข้าต่อเลย ก็มาดูของวันนี้กันต่อครับผม ฮานอยนะครับผมสูตรเม็ดเดียววันนี้เด่น 3ฮานอยวันนี้ขอให้มี4มา ขอให้มีเลข4มานะครับผมก็จะมี4 1 4 9 4 7 4 1 4 9 4 7 4 8 4 0 4 2ตัวกันนะครับก็จะมี4 5แล้วก็4 3 4 5 4 3วันนี้ขอให้มีมาครับผมขอให้มี4มาวันนี้ ตัวเน้นก็จะมี47 47นะครับผม49 48 47 49 48แล้วก็41รอบที่เน้นเป็นฮานอยพิเศษนะครับผม ฮานอยพิเศษกับปกตินะ VIP 20% ขอให้มาถูกรอบด้วยครับผม ปกติกับ พิเศษนะ2ฮานอยนี่แหละขอให้มีเลข4มา สำหรับแนวทางนะครับผม แนวทางก็มีเท่านี้นะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ